สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรที่เอ่อที่ดังมาก ๆ ที่หนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือความคลั่งไคล้ในลูกค้าหรือ Customer Obsession ของ Amazon
ได้ยินบ่อยมากเลยนะคะคำนี้
ใช่ครับ ซึ่งเราอ้างอิงจากบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลย
อืม
วันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้คำว่าคลั่งไคล้เนี่ยนะครับ
อืม
มันต่างจากแค่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางที่แบบบริษัทอื่นก็พูดกันเยอะแยะยังไง
ค่ะ มันต่างกันยังไง
และ Amazon เขาทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงทั้งองค์กรได้ล่ะครับ
อืม
คือจุดต่างสำคัญเลยเนี่ย เหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่เออรอฟังลูกค้านะครับ
ไม่ใช่แค่ตั้งรับ
แต่การพุ่งไปข้างหน้าเลย
อ๋อ ค่ะ
หาสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าพอใจหรือแบบคาดการณ์สิ่งที่เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้
โห อันนี้น่าสนใจ
ำมันเหมือนเป็นแรงขับทางอารมณ์นิด ๆ เลยนะครับ เป้าหมายเขาก็ชัดเจน
ค่ะ ชัดมาก
บริษัทที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางมากที่สุดในโลก
ใช่ แล้วคำว่าที่สุดในโลกนี่คือ ไม่จำกัดขอบเขตธุรกิจด้วยนะคะ
จริงด้วยครับ ไม่ได้บอกว่าแค่ในอีคอมเมิร์ซ
ใช่ค่ะ การเลือกใช้คำว่า obsession หรือคลั่งไคล้แทนที่จะเป็นแค่เอ่อ centricity หรือ focus นี่สำคัญมากนะคะ
ครับ มันสื่ออะไรมากกว่านั้นนะครับ
มันสื่อถึงการพยายามทำนายความต้องการในอนาคตแบบที่ลูกค้าเองก็อาจจะยังนึกไม่ถึง
อ๋อ
เหมือนที่เบโซสเคยพูดเองเลยค่ะ ว่าต้องตื่นมาทุกเช้าด้วยความหวาดกลัว
กลัวอะไรครับ
กลัวลูกค้าของเราค่ะ เพราะเขามองว่าความภักดีของลูกค้าเนี่ยมันอยู่แค่ชั่วคราว
อืม จนกว่าจะมีคนที่ดีกว่าเสนอมา
ถูกต้องค่ะ มันเลยเป็นการสร้างแบบความรู้สึกเร่งด่วนตลอดเวลาไม่เคยหยุดนิ่งเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาแกะดูรากฐานความคิดเขาหน่อย เริ่มจากอันที่ได้ยินบ่อยสุด It's always day one
ค่ะ day one
มันคือวันแรกเสมอ อันนี้คือยังไงนะครับ มันคือให้คิดเหมือนเป็นสตาร์ทอัพตลอดเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ว่าองค์กรจะใหญ่แค่ไหน ก็ต้องรักษาความคิด ความเร็ว การตัดสินใจแบบสตาร์ทอัพ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อหนีจากความเฉื่อยชาที่เขาเรียกว่า day two นะคะ
อ๋อ day two คือความอุ้ยอ้าย ความช้าลง
ประมาณนั้นค่ะ แล้ว day one เนี่ยมันผูกกับอีกแนวคิดหนึ่งแบบแน่นมาก ๆ เลย
แนวคิดอะไรครับ
ก็คือลูกค้าผู้ไม่เคยพอใจอย่างน่าอัศจรรย์หรือ divinely discontent
โอ้โห ชื่อแปลกดีครับ ไม่เคยพอใจอย่างน่าอัศจรรย์
ค่ะ ความหมายคือความคาดหวังลูกค้าเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นตลอดเวลาไม่มีวันหยุด
อืม
สิ่งที่เคยทำให้ลูกค้า ว้าววันนี้
ครับ
พรุ่งนี้มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
จริงด้วยครับ เหมือนตอนส่งของวันเดียวได้นี่ แรก ๆ ก็ตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เฉยๆแล้วใช่ไหมคะ
ครับ กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
นี่แหละค่ะ คือตัวบังคับให้ Amazon ต้องสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดเวลา
อ๋อ
อย่าง Amazon Prime เนี่ย ตอนแรกไม่มีใครขอนะคะ
ใช่ครับ ไม่เคยได้ยินว่าลูกค้าเรียกร้อง
แต่ Amazon คาดการณ์ว่ามันจะแก้ปัญหาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ของลูกค้าได้
แสดงว่าการมองไปข้างหน้าการคาดการณ์นี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมกับอีกเรื่องคือ การคิดระยะยาวหรือ long term thinking
อ๋อ อันนี้ก็เคยได้ยินครับที่เขาบอกว่ายอมยอมขาดทุนระยะสั้นได้
ใช่ค่ะ ยอมเจ็บตัวก่อนเพื่อเป็นผู้นำตลาด แล้วก็สร้างคุณค่าจริง ๆ ให้ลูกค้าระยะยาว
เหมือนที่เห็นในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่แรก ๆ เลยทำให้เขากล้าลงทุนกับอะไรใหญ่ ๆ ที่ผลตอบแทนอาจจะยังไม่มาเร็ว
อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Kindle นี่ชัดเลยครับ ใช้เวลาบ่มเพาะนานมาก
นานมากค่ะ และปรัชญาพวกนี้นะคะ day one divinely discontent long term thinking เนี่ย มันไม่ได้ลอยๆ อยู่เฉยๆ นะคะ
ครับ มันมีอะไรมายึดไว้เหรอครับ
มันถูกทำให้จับต้องได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า หลักการเป็นผู้นำหรือ leadership principles ที่เรียกสั้นๆว่า แอล พี เอส
อ๋อ แอล พี ที่มีหลายข้อมาก ๆ ตอนนี้รู้สึกจะมี สิบหก ข้อแล้วมั้งครับ
ใช่ค่ะ ล่าสุด สิบหก ข้อ แต่ข้อแรกสุดและสำคัญที่สุดคือ customer obsession นี่แหละค่ะ
เป็นเหมือนดาวเหนือนำทางเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มี แอล พี อื่น ๆ ที่มาสนับสนุนแนวคิดนี้อีก อย่างเช่น
เช่นอะไรบ้างครับ
ownership หรือความเป็นเจ้าของ คือทุกคนต้องคิดถึงผลกระทบระยะยาวต่อลูกค้า ไม่ใช่แค่อ๋อนี่ไม่ใช่งานฉัน
ไม่ใช่แค่แผนกตัวเองต้องมองภาพรวมเพื่อลูกค้า
ใช่ค่ะ หรือ invent and simplify คือต้องคิดค้นสิ่งใหม่ ๆ แล้วก็ทำให้มันง่ายสำหรับลูกค้าด้วย
อืม คิดแล้วต้องใช้ง่ายด้วย
ค่ะ แล้วก็ bias for action
อันนี้คือให้ลงมือทำเลย
ประมาณนั้นค่ะ คือให้ค่ากับการลงมือทำเร็ว ตัดสินใจเร็ว แบบคำนวณความเสี่ยงมาแล้วนะ เพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์เร็วที่สุด
โห มีหลักการชัดเจนมาก แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เขาแปลงไอ้หลักการพวกนี้เป็นการทำงานจริงได้ยังไง
มีกลไกสำคัญอันหนึ่งค่ะ ที่ดังมากเหมือนกัน คือกระบวนการการทำงานย้อนกลับหรือ working backwards
Working backwards ทำงานย้อนกลับ เหมือนเริ่มจากตอนจบแหละครับ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะ คือแทนที่จะสร้างของก่อน แล้วค่อยคิดว่าจะขายยังไงดี
ครับ
Amazon จะเริ่มด้วยการเขียนแถลงข่าวหรือ press release พี อาร์ ก่อนเลย
เขียนข่าวก่อนทำของ
ใช่ค่ะ สมมุติว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นเปิดตัวสำเร็จแล้ว ข่าวนี้จะเขียนว่ายังไง ลูกค้าได้ประโยชน์อะไร มันเจ๋งตรงไหน ต้องชัดเจนมาก
บังคับให้คิดถึงลูกค้าก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเขียนคำถามที่พบบ่อย หรือ เอฟ เอ คิว ควบคู่ไปด้วย
เอฟ เอ คิว นี่คือคำถามที่ลูกค้าจะถามเหรอครับ
ทั้งที่คิดว่าลูกค้าจะถาม และที่สำคัญคือคำถามที่ผู้บริหารภายใน Amazon เองนั่นแหละ จะถามเพื่อท้าทายไอเดียนี้
โหดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถ้าเขียน พี อาร์ เอฟ เอ คิว ออกมาแล้วมันดูเอ่อไม่ว้าวพอสำหรับลูกค้า หรือตอบคำถามยากๆไม่ได้
ครับ
ไอเดียนั้นก็อาจจะถูกพับไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เป็นการกรองไอเดียโดยเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือขอทัศนะทัศนศิลป์ที่ทรงพลังมากด้วยนะ เพราะมันชัดเจนว่าทำไปเพื่ออะไร ใครได้ประโยชน์
สุดยอดเลยครับ เราเรื่องคนล่ะครับทำยังไงให้คนในองค์กรมี เอ่อ ดี เอ็น เอ แบบนี้ติดตัว
นั่นก็เป็นอีกส่วนสำคัญค่ะ คือเรื่องการจ้างงานและการประเมินผลค่ะ
เขาเลือกคนยังไงครับ
Amazon จะเน้นหาคนที่มีคุณสมบัติตาม แอล พี พวกนี้อยู่แล้วในตัวนะคะ
อ้าว แล้วจะรู้ได้ไงครับ
เขาจะใช้คำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมที่เรียกว่า STAR Method นะคะ
Star ย่อมาจากอะไรครับ
S คือ situation สถานการณ์ T คือ task ภารกิจ A คือ action สิ่งที่ทำ และ R คือ result ผลลัพธ์
อ๋อ ให้เล่าประสบการณ์จริง
ใช่ค่ะ เพื่อดูว่าผู้สมัครเคยแสดงพฤติกรรมตาม แอล พี นั้นๆ จริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่แค่พูดว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นแบบนี้
ละเอียดมากครับ แล้วพอเข้ามาแล้วล่ะครับ
แอล พี ก็ยังถูกใช้เป็นเกณฑ์สำคัญในการประเมินผลงาน การเลื่อนตำแหน่งด้วยค่ะ
อ๋อ ใช้ทั้งตอนเข้าและตอนอยู่เลย
ค่ะ มันคือการตอกย้ำวัฒนธรรมนี้เข้าไปในทุกๆวันของการทำงานเลย
ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็นนวัตกรรมที่เอ่อเปลี่ยนโลกได้อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Kindle Prime พวกนี้สินะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งสังเกตว่าพวกนี้ไม่ได้มาจากการไปวิ่งไล่ตามคู่แข่งเลยนะ
จริงครับ มาจากการมองลูกค้าเป็นหลักจริง
อันหนึ่งนะคะ เหมือนเหรียญมีสองด้านเสมอ
ๆ อีกด้านหนึ่งหมายถึงยังไงครับ
คือความเข้มข้นมาตรฐานที่สูงมาก ๆ แบบ insist on the highest standards หรือความคาดหวังเรื่อง ownership ที่มันผลักดันความสำเร็จเพื่อลูกค้านั่นแหละ
ครับ
มันก็สามารถสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับพนักงานได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจได้ครับ พอมาตรฐานสูงมาก ความคาดหวังสูงมาก
ใช่ค่ะ ก็มีรายงานหรือเสียงสะท้อนออกมาเรื่อยๆ เรื่องความเครียด ภาวะหมดไฟ หรือวัฒนธรรมองค์กรที่เอ่อเรียกร้องสูงมากๆ
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นต้นทุนที่มาพร้อมกับความสำเร็จในการสร้างความคลั่งไคล้ให้ลูกค้าระดับนั้นน่ะนะคะ มันเหมือนจะแยกกันไม่ค่อยออก
น่าคิดครับ สรุปแล้วเนี่ย อัจฉริยภาพของ Amazon จริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ตัวแนวคิด Customer Obsession ลอย ๆ
ค่ะ
แต่คือการที่เขาสร้างระบบทั้งหมดขึ้นมาเลย ทั้งปรัชญา หลักการกลไกวิธีการทำงาน การบริหารคน
อืม ใช่ค่ะ เป็นระบบที่ทำให้แนวคิดนี้มันฝังรากลึก แล้วก็ขยายตัวไปพร้อมกับองค์กรได้จริง
อืม เข้าใจแล้วครับ
ๆ ค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราลองคิดกันต่อนะคะว่า พอเราเห็นความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่างความสำเร็จในการเอาใจลูกค้าแบบสุดขั้ว
ครับ
กับแรงกดดันภายในองค์กรเนี่ย
ครับ
อะไรคือต้นทุนที่แท้จริงของการเป็นบริษัทที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางมากที่สุดในโลก แล้วโมเดลแบบนี้เนี่ยองค์กรอื่นสามารถหรือควรที่จะลอกเลียนแบบทั้งหมดได้จริงหรือเปล่า
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อยากให้พวกเราค้นคว้าเรื่องไหนมานำเสนอ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ